โรค SLE หรือโรคลูปัส จะเป็นโรคที่เรื้อรังชนิดหนึ่ง ที่อยู่ในกลุ่มภูมิคุ้มกันเพี้ยน โรค SLE เกิดจากการที่ผู้ป่วยมีการผลิตโปรตีนของภูมิคุ้มกันในเลือด ที่เรียกว่าแอนติบอดีขึ้นมามากเกินปกติทำให้เกิดปัญหาในอวัยวะส่วนต่างๆของร่างกาย ไม่ว่าทางตรงและทางอ้อม ในปัจจุบันโรค SLE ยังไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้
สวัสดีค่ะชื่อนันทิยาโยธาแสนนะคะพอดีวันนี้ มีลูกสาวอะค่ะพอดีลูกสาวป่วยเป็น SLE อะค่ะ ตอนน้องปายเขาจะป่วยเป็น SLE อยู่ตอนนี้ค่ะ ช่วงที่เริ่มเป็นตอนแรกๆคือประมาณวันที่ 13 สิงหาเมื่อต้นปีที่ผ่านมาค่ะปี 59 สิงหา ลูกสาวป่วยเป็น SLE อาการเริ่มแรกที่เขาเป็นคือเขาจะมีผื่นขึ้นตามหน้าค่ะใช่ไหมลูก
ใช่
แล้วก็จะ เริ่มลามไปเรื่อยๆอะค่ะมันจะไปตามซอกเล็บหู หนังศีรษะคือทุกอย่างที่มันไปตามเล็บที่เราเกาค่ะเพราะมันจะมีอาการคันค่ะ แล้วคุณแม่ก็เลยพาไปตรวจ ที่โรงพยาบาลนะคะ คุณหมอระบุว่าเป็นโรค SLE ช่วงนั้นช่วงที่แรกๆที่น้องปายเขาเป็น ช่วงแรกๆที่น้องปายเขาเป็น SLE ตอนที่เขารู้ใหม่ๆอะค่ะ อาการเขาจะ แบบเป็นแบบอย่างหนักเลยอะค่ะช่วงนั้น วันที่ 13 กันยายนนี่คือหนักมากเพราะว่าพอเราไปโรงพยาบาลแล้วทานยาสเตียรอยด์เยอะอะค่ะ มันมีผลกับร่างกายของน้อง ช่วงที่น้องกินใหม่ๆ6 เม็ดใช่ไหมลูก
ใช่
6 เม็ดแล้วก็พอ 6 เม็ดแล้วก็ทีนี้ยังไม่ดีขึ้นหมอเขาก็เพิ่ม เป็น 8 เม็ดแล้วก็มียาตัวอื่นรวมๆก็ประมาณ10 กว่าเม็ดอะค่ะแล้วพอน้องทานไปได้สักอาทิตย์หนึ่งอาการน้อง แบบทรุดลงแบบแย่มากๆเลยอะค่ะใช่ไหมลูกช่วงนั้นหนูปวด
ใช่ ปวดตามเนื้อตามตัว
ค่ะแล้วช่วงที่น้องเป็นหนักๆคือ ต้องหามส่งโรงพยาบาลน่ะค่ะน้องเขาจะหายใจไม่ออกอาการเริ่มแรกที่เขาเป็นคือตามหน้าตาเนี่ยคุณแม่พาไปหาคลินิกมาเยอะแล้วแต่ว่ามันรักษาไม่หายเพราะเรายังไม่ได้ตรวจเลือดอะค่ะพอช่วงหลังๆมาที่คุณแม่พาไปตรวจเลือดน่ะเจอพอเจอแล้วน้องเขาเหมือนกับเด็กที่หมดกำลังใจอะค่ะ เขาเหมือนกับไม่มีแรงที่จะต่อสู้ คุณแม่ลางาน 1 เดือน เพื่อที่จะมาดูแลเขาช่วงที่เขาช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลย หลังจากวันที่ 13 กันยายนปี 59 อะค่ะ น้องทรุดหนักจนแบบ ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลย แบบแล้วก็คือกลางคืนนี้ไม่เคยได้นอนเลยอะค่ะ เวลาจะเข้าห้องน้ำนี่ต้องกวักมือเรียกอะค่ะ แล้วคุณแม่ต้องพาน้องซึ่งน้ำหนักตัวเยอะมาก 62 ช่วงนั้นน้องอายุเยอะน้องน้ำหนักเยอะใช่ไหมลูก 62 แล้วเขาเป็นนักกีฬาที่แข็งแรงมาก สามารถว่ายน้ำดำน้ำเป็นนักกีฬาวิ่งมาราธอนอะไรอย่างเงี้ย คือมันจะต่างจากช่วงที่เขาเป็นมาก และภายใน1อาทิตย์ที่น้องทานยาของโรงพยาบาลไปค่ะ อาการน้องเริ่มลงเห็นได้ชัดจาก ที่ ช่วยเหลือตัวเองก็ไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้สักอย่างเลยสองคนแม่ลูกค่ะเคยนอนคุยกันว่า เราจะทำยังไงดี คุณแม่ก็เลยหาข้อมูลทุกอย่างที่เกี่ยวกับโรค SLE ว่าทำไมคนอื่นเขาเป็นแล้วเป็นนานจังเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแม่ก็เลยไปเจอไอ้ตัวผลิตภัณฑ์เซอร์นิตินโดยการแนะนำของคุณก้อยอะค่ะกิติยายองใหญ่ เขาพอดีแกโทรมาชวนให้พี่ยาไปทำงานด้วยอะค่ะชวนให้คุณแม่ไปทำงานด้วยที่บริษัทเขาเป็นจังหวะที่คุณแม่ก็เลยบอกเขาว่าคุณแม่ไปไม่ได้เพราะว่าลูกสาวป่วยแล้วทีนี้คุณก้อยเขาก็เลยแนะนำให้รู้จักเซอร์นิทีน พอหลังจากที่ได้รู้จักเซอร์นิทีนคุณแม่ก็เข้าไปใน search Google search ทุกอย่างที่เป็นข้อมูลของเซอร์นิทีนนะคะเพื่อว่าความแน่ใจว่ามันมีอยู่จริงใช่ไหม มันมีจริงๆหรือเปล่าไอ้ตัวที่จะสามารถรักษา SLE ของลูกได้ ก็เลยคุยกับลูกว่าหนูอยากลองทานดูไหม ลูกก็บอกว่า
อยากลอง
อยากลองเพราะว่าบางทีมันเป็นเหมือนฟางเส้นสุดท้ายของคนป่วย ที่วินาทีนั้นที่เราบอกว่า เขาบอกว่ามันรักษาไม่หาย แต่ว่าคุณแม่คิดว่ามันต้องมีปาฏิหาริย์หรืออะไรสักอย่างหนึ่งที่จะสามารถรักษาโรค SLE ได้ คุณแม่เอาผลิตภัณฑ์เซอร์นิจินสำหรับโรค SLE โดยเฉพาะมาให้น้องปายทานพอน้องปายทานไป วันที่ 16อะค่ะเช้ากลางวันเย็น เชื่อไหมคะว่า กลางคืนนะคะจากที่ลูกไม่เคยนอนได้เลยอะค่ะวันนั้นลูกหลับได้หลับแบบสนิทเลยจนคุณแม่คิดว่าน้องเป็นอะไรหรือเปล่า และทีนี้คุณแม่ก็เลยแอบไปสะกิดดูว่าลูกเราหลับจริงๆหรือเปล่าเพราะว่าตั้งแต่วันที่ 13 กันยายนมาลูกกับแม่ไม่เคยนอนกลางคืนกันเลยค่ะทุกๆคืนจะ ภาวนาค่ะว่า มันต้องมีปาฏิหาริย์หรือว่า อะไรสักอย่างหนึ่งที่สามารถรักษาลูกได้ จน เรามาเจอผลิตภัณฑ์เซอร์นิทีนเนี่ยค่ะ ทานไปได้อยู่ประมาณ 3-4 วันนะคะลูก จากที่เคยปวดตามตัวค่ะแล้วเดินไม่ได้เขาสามารถเดินได้ และบอกแม่ว่าหนูไม่ปวดแล้ว เราเคยคิดกันว่ามันจะมีอะไรที่มาช่วยเราได้มั่ง มันเป็นปาฏิหาริย์มากที่เราสามารถเจอผลิตภัณฑ์ตัวนี้แล้วมันช่วยชีวิต ให้ลูกสาวกลับมามีชีวิตที่มันสดใสแล้วก็ร่าเริงหรือว่าแข็งแรงได้อีกครั้งหนึ่งอะค่ะผ่านไปได้1 เดือนเขาทานแต่เซอร์นิตินอย่างเดียวเขาบอกว่า มันดีกับร่างกายเขามากๆคุณแม่ก็เลยอยากจะฝากไว้อะค่ะว่าจริงๆแล้วอะ คนป่วยค่ะทุกคนมีทางเลือกอะค่ะแต่มันจะมีโอกาสหรือว่าจังหวะหรือเปล่าที่เราจะสามารถเจอปาฏิหาริย์ตัวนั้นได้มันเหมือนฟางเส้นสุดท้ายที่เราสามารถตัดสินใจได้เลยว่ามันเป็นทางเลือกที่เราสามารถเลือกได้วันนี้จึง อยากจะฝากไว้ค่ะ เซอร์นิตินมันดีจริงๆนะคะเพราะว่ามันสามารถทำให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้นและสามารถทำให้ลูกเรียนได้ตอนนี้ต่อมหาลัยแล้วสุขภาพดีขึ้นทุกๆอย่าง มันทำให้เรา ได้รอยยิ้มกลับมาอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ
เซอร์นิตินคือคำตอบของคนรักสุขภาพ